กฤษนะทัวร์ยกล้อช่วงห้องข่าว FD สัปดาห์นี้มาเริ่มกันที่มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในช่วงคลายล็อกจากมาตรการสู้วิกฤตโควิด -19 ครับ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเดินหน้าขับเคลื่อนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวภายในประเทศใน 3 แพ็กเกจหลักคือ 1 แพ็กเกจกำลังใจ 2 แพ็กเกจเราไปเที่ยวกันและ 3 แพ็กเกจเที่ยวปันสุขโดยรัฐบาลได้สนับสนุนงบประมาณจำนวน 22,400 ล้านบาทภายใต้โครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมภาคการท่องเที่ยวเพื่อกระตุ้นธุรกิจการท่องเที่ยวในช่วง 4 เดือนนับจากนี้ไปคือตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมถึง 31 ตุลาคม 2563 ซึ่งจะได้มีการนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาในวันที่ 30 มิถุนายนนี้ครับ ทั้งนี้รัฐบาลได้ตั้งเป้าหมายว่ามาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศครั้งนี้จะทำให้เกิดการกระจายรายได้และก่อให้เกิดเงินทุนหมุนเวียนในระบบเป็นจำนวนมากโดยแพ็กเกจเที่ยวปันสุขซึ่งรัฐบาลสนับสนุนงบประมาณ 2,000 ล้านบาทคาดว่าจะช่วยกระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวอย่างน้อย 2 ล้านคนครั้งในช่วง 4 เดือนดังกล่าวส่วนแพ็กเกจเราไปเที่ยวกันรัฐบาลสนับสนุนงบประมาณ 18,000 ล้านบาทคาดว่าจะส่งผลให้ที่พักโรงแรมโฮมสเตย์ได้รับประโยชน์จำนวน 24,700 แห่งและร้านอาหารอีก 36,755 ร้านที่จะได้รับประโยชน์โดยตรงจากโครงการนี้ครับส่วนแพ็กเกจกำลังใจ ที่ออกมาเพื่อตอบแทนบุคลากรทางการแพทย์โดยให้อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.และเจ้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล รวมประมาณ 1,200,000 คนเที่ยวฟรีผ่านบริษัทนำเที่ยว 13,000 รายโดยรัฐบาลสนับสนุนงบประมาณ 2,400 ล้านบาทซึ่งคาดว่าจะก่อให้เกิดรายได้หมุนเวียนอย่างน้อย 6,500 ล้านบาทคุณยุทธศักดิ์สุภศรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยยังได้แนะนำผู้ประกอบการในกลุ่มที่เคยเจาะตลาดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติว่า ในสถานการณ์ณขณะนี้ควรมองหากลุ่มทดแทนนั่นก็คือกลุ่มคนไทยเที่ยวไทยที่มีกำลังซื้อถึงกว่า 440,000 ล้านบาทต่อปีซึ่งจากผลการสำรวจกลุ่มคนไทยที่นิยมเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศจำนวน 3,000 คนพบว่า 89% เลือกที่จะเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทยแทนจึงถือเป็นโอกาสอันดีที่จะเร่งการตลาดการท่องเที่ยวภายในประเทศในช่วงนี้ให้สอดรับกับนโยบายเที่ยวปันสุขที่จะเริ่มให้ประชาชนรับสิทธิส่วนลดต่างๆในเดือนกรกฎาคมนี้อีกด้วยครับ ห้องข่าว FD ข่าวต่อไปไปกันที่อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา2 สมัยอาจารย์เอวีระศักดิ์ โควสุรัตน์ ที่มองวิกฤตเป็นโอกาสทองทางการท่องเที่ยวของไทยโดยเสนอให้ประเทศไทยยกระดับเป็นฮับด้านการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลโดยมุ่งเน้นไปที่นักท่องเที่ยวกลุ่มผู้สูงอายุและมนุษย์ล้อที่มีกำลังซื้อจากทั่วโลกครับ
อุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยกระทบก่อน แล้วก็จะออกจาก วิกฤตนี้คนสุดท้าย แต่ถามว่าแล้วมนุษย์โลกเรา 7,000 ล้านคนยังเชื่อในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวว่ามีอนาคตไหมเชื่อ เพราะเขาก็อยากจะเที่ยวแต่จริงๆแล้วเนี่ยคำว่า tourism for all เนี่ย การท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลมันเป็นคอนเซปต์ที่สหประชาชาติและนานาชาติ เขายกย่องเขาบอกว่าเนี่ยนี่คือสิ่งที่ต้องทำแต่เรายังทำมาท่านว่านับ1 ถึง 10เนี่ยเพิ่งเริ่มนับมาได้สัก3มั้งเวลาไปพูดให้เขาฟังเขาบอกเห็นด้วย แต่เขาบอกว่าแต่ว่าถ้าจะให้เขาลงทุนเตรียมไว้กับเรื่องอย่างนี้โดยเฉพาะนั้นเนี่ยเขารู้สึกว่าเขายังเห็นบางตานะลูกค้าแบบนี้บางตามากก็เพราะถ้าท่านยังไม่ทำเนี่ยเขาก็ยังไม่ออกจากบ้านมานะ ห้องน้ำท่านมีราวให้ท่านพยุงยกตัวไว้ ท่านไม่ถึงขนาดต้องนั่งวีลแชร์ก็จริงแต่ว่าเราเตรียมไว้ไม่ดีเหรอมันไม่กี่ตังค์หรอกไม่ได้บอกให้สร้างตึกใหม่สักหน่อย อะไรที่มันควรจะไปทุบก็ทุบอะไรที่ทุบไม่ไหวไม่ควรทุบ ใช้ไม้กระดานทำทางลาดไว้ซะ มันไม่ได้ยากเย็น แล้วท่านก็จะเห็นเองว่าเฮ้ย มีลูกค้ากลุ่มอย่างนี้เข้ามาแฮะแล้วเราจะได้ช่วยกันแสดงตัวให้กับ หอการค้าจังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอของเรานายกอบจอบตของเราอ่ะเฮ้ยเรามีตัวตนนะเราพร้อมจะออกจากบ้านนะ
ครับ
เราจะไปช่วยเป็นแรงขับเคลื่อนสนับสนุนเศรษฐกิจของชุมชน ท้องถิ่น ขอแค่อย่างเดียวท่านทำทางเท้าให้หน่อยเถอะ
เป็นทูตอารยสถาปัตย์เจิดจรัสในวัยเยาวชน ส่งเสริมสร้างสรรค์สังคมด้วยอุดมการณ์ของคนรุ่นใหม่